ธรรมะ ของพระอรหันต์กึ่งพุทธกาล โดยสมชายปางนวรัตน์ ตอนที่2วันนี้ขอยกตัวอย่างผู้ที่มีสัจจะในตัวและหัวใจอย่างแท้จริง ให้ท่านผู้ฟังได้รู้ว่า ท่านมีสัจจะอย่างไร ดังนี้ ท่านแรกคือท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตหรือท่าน แห่งวัดเทพศิรินทราวาสนั่นเองสำหรับผู้ที่เคยอ่านประวัติของท่านเจ้าคุณ มาก่อนก็คงจะทราบดีว่าท่านเจ้าคุณนอนั้นท่านรักษาสัจจะอย่างดุดันเพียงไร ถ้าจะเล่ารายละเอียดทั้งหมดคงยาวมาก ขอยกตัวอย่างแค่เรื่องสั้นๆสักเรื่องที่เข้าใจง่ายๆนะครับ คือตั้งแต่ท่านเจ้าคุณนอท่านเข้าสู่เพศบรรพชิต เมื่อท่านบวชเป็นพระ ท่านก็จะมีสัจจะต่อความตั้งใจของตนเองคือทำหน้าที่ของพระอย่างถูกต้อง ท่านไม่เคยปฏิบัติล่วงศีลข้อใดเลย แม้กระทั่งเรื่องเพียงเล็กน้อย หน้าที่ของพระก็คือปฏิบัติตนเองให้พ้นจากกิเลส ปฏิบัติฝึกฝนทางจิตใจ ท่านทำได้อย่างที่จะหาผู้ที่จะมาปฏิบัติเสมือนหรือใกล้เคียงท่านได้ยากมาก ตลอดชีวิตของท่านทำวัดทุกวันไม่เคยขาดแม้แต่ตัวเองจะเจ็บป่วยทรมานสักเพียงใด และเมื่อท่านบวชเป็นพระแล้ว ท่านไม่เคยฉันยาแม้สัก ครึ่งเม็ด ท่านกล่าวว่า เมื่อมาศึกษาปฏิบัติทางจิต เจ็บป่วยก็ต้องรักษาทางจิต ใช้พลังจิตรักษา การเจ็บป่วยของท่านแต่ละครั้งก็หาใช่การเจ็บป่วยธรรมดาธรรมดาเล็กน้อย เช่นไข้หวัดหรือท้องเสียก็เปล่า ท่านเคยถูกงูเห่ากัด ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงต้องรีบร้อนไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาเป็นการเร่งด่วน แต่สำหรับท่านเจ้าคุณนอ ท่านไม่สะทกสะท้านไม่พึ่งหมอหรือยาใดๆ แต่ท่านรักษาด้วยพลังจิต เรียกได้ว่า ถ้าไม่หายก็ขอยอมตาย สมกับคำว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ที่เราเห็นกันอยู่ตามหัวเข็มขัดลูกเสือหรือตราที่หมวกลูกเสืออยู่บ่อยๆ แต่จะหาคนที่ทำได้จริงยากมาก นอกจากถูกงูกัดแล้วท่านยังเคยเป็นมะเร็ง กรามช้าง แน่นอนว่าโรคร้ายเช่นนี้คนธรรมดาทั่วไปคงไม่สามารถอยู่เฉยๆ โดยไม่อนาทรร้อนใจเป็นแน่ คงต้องรีบรักษากันทั้งหมอสมัยใหม่หรือหมอแผนโบราณ หรือบางคนก็หันไปพึ่งไสยศาสตร์เลยก็มี เมื่อหมอแผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้ แต่ท่านเจ้าคุณนอท่านไม่เดือดร้อนที่จะหาหนทางรักษา ท่านปล่อยให้โรคร้าย ซึ่งจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของท่านรุมเร้าท่าน โดยที่ท่านยอมทนทุกเวทนาโดยไม่บ่นไม่ร้องทุกข์กับใคร และท่านก็ใช้พลังจิตของท่านรักษาอาการเจ็บป่วยของท่าน อย่างที่คนธรรมดาไม่สามารถจะทำได้ ในวงเล็บ โปรดอย่าลอกเลียนแบบนะคะ เมื่อเจ็บป่วยก็ควรไปพบแพทย์ คนธรรมดาทั่วๆไปไม่มีพลังจิตที่เข้มแข็ง ดังพระอริยเจ้าท่านหรอกนะครับ ควรเลียนแบบคุณธรรมและความดีของท่านจะถูกทางกว่า หลังจากที่ท่านได้ใช้พลังจิตระงับและรักษา อาการมะเร็งกรามช้างจนหายดีแล้วท่านก็จะมีอาการผิดปกติที่บริเวณตับของท่านอีก ในขณะที่ท่านรู้ตัวว่าเกิดสิ่งผิดปกติกับร่างกายของท่านเท่านั้น ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยสัจจบารมี ที่ท่านมีอยู่ว่า หากจะเกิดโรคร้ายอะไรกับท่านแล้ว ขอให้เกิดที่บริเวณภายนอกร่างกายเถิด จะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ได้พบเห็น ได้ศึกษา จากนั้นอาการผิดปกติของท่านจึงได้เคลื่อนจากอวัยวะภายใน มุ่งขึ้นมาที่บริเวณลำคอของท่าน ในเวลาต่อมาภายหลัง จึงได้แตกออกเป็นแผลมะเร็งที่ลำคอของท่าน อ่านดูแล้วถ้าผู้ที่ไม่รู้จักประวัติของท่านเจ้าคุณ อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็ขอบอกว่า อย่าเพิ่งไปติดใจอะไรนัก ท่านเจ้าคุณนอเป็นพระอริยเจ้าที่โด่งดังมาก ประวัติของท่านเจ้าคุณมีให้ศึกษามากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ถ้าท่านผู้ฟังได้ศึกษาประวัติของท่านแล้ว จะมั่นใจและเข้าใจว่า พระแท้ๆในพระพุทธศาสนานั้นเป็นเช่นไร อยากให้ผู้ฟังได้ศึกษาประวัติอันน่าเลื่อมใสศรัทธาของท่านเจ้าคุณนออย่างที่สุด